สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปรู้จักพี่ปูนะคะผ่านคลิปดีๆกันได้เลยค่ะเอาละนะคะวันนี้พี่ปูมีเมนูดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะหลังจากพี่ปูตามใจเด็กๆไปหลายเมนูแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นเมนูของสวนะคะพี่ปูก็จะแกงป่าปลาเนื้ออ่อนนะคะ ให้สวที่บ้านพี่ปูนะ มะละกอปกติพี่ปูก็ขูดยาวแบบนี้นะคะพอเป็นสวรับประทานพี่ปูต้องซอยแบบให้มันสั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฟันสวไม่สู้นะคะงานนี้นะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือสวที่บ้านเรานิดนึงนะคะเดี๋ยวมาดูการแกงป่าปลาเนื้ออ่อนบ้านพี่ปูแบบใส่มะละกอซิว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ กลัวถึงเลยนะคะเหมือนเดิมนะคะอย่างที่บอกนะคะแม่พี่ปูชอบพริกแกงละเอียดนะคะ แล้วพี่ปูก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะพี่ปูก็จะบอกสำหรับคนที่มาดูคลิปพี่ปูครั้งแรกนะ เพราะว่าพี่ปูใส่น้ำมันผัดพริกแกงตอนพี่ปูเก็บรักษาของในตอนแรกที่หาพริกแกงไปแล้วนะคะ ก็ใส่พอให้สมน้ำสมเนื้อนะคะ แล้วก็ผัดไปให้หอมก่อนนี่แหละค่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ปูจะเชิญชวนมาดูปลาพี่ปูก่อนว่าปลาเนื้ออ่อนของพี่ปูคือปลาอะไรนะคะวันนี้ นี่เลยนะคะปลาน้ำเงินนะคะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะที่พี่ปูเอ่อมีติดบ้านอยู่นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะทำให้ชิ้นเล็กลงมาสักหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะเรากลับไปที่กระทะเราเลยดีกว่า พี่ปูจะเติมน้ำไปแล้วนะคะ ในระหว่างรอเดือดพี่ปูก็จะใส่น้ำปลาไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายพี่ปูก็จะตัดของพี่ปูไปนิดหน่อยค่ะหมุนไปหมุนมานะคะหนุกดีออกในระหว่างนี้แล้วก็มาหั่นพริกนะคะเตรียมใส่พี่ปูก็ไปเด็ดกะเพรามาแล้วล่ะวันนี้พี่ปูจะใส่กะเพราธรรมดานะคะ พี่ปูไม่ให้เสียเวลาหรอกเพราะพี่ปูชอบความเร็วนะคะ กะเพราก็พร้อมนะคะแม่พี่ปูชอบให้หั่นแบบเนี้ย พี่ปูก็ตามใจแม่นะคะ ทีนี้เรากลับไปที่กระทะของเรานะคะน้ำเดือดแล้วค่ะในส่วนของรสชาติพี่ปูชิมของพี่ปูโอเคแล้วนะ เดือดเต็มที่แล้วถึงจะใส่ปลาไปนะคะแกงปลาเนี่ยไม่ฉะนั้นจะเหม็นคาวค่ะเราใส่ไปเราจะไม่คนนะคะ และปลาเนื้ออ่อนของพี่ปูเนี่ยเป็นปลาที่สุกง่ายนะคะเคี่ยวมากก็จะเละเพราะฉะนั้นพี่ปูจะใส่มะละกอไปเลยนะคะเหตุผลของพี่ปูคือสวต้องการมะละกอนิ่มๆนะคะไม่งั้นฟันเคี้ยวไม่ออกนะคะเดี๋ยวนี้เวลากินผักพี่ปูต้องแจกกรรไกรเป็นอาวุธทุกคนเลยนะคะคนละหนึ่งเล่ม เดี๋ยวเวลามะละกอของพี่ปูนิ่มนะคะปลาก็จะสุกพอดีนะคะทุกอย่างจะไม่เละเกินไปถูกใจสวที่บ้านพี่ปูด้วย ในระหว่างนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าน้ำน้อยนะคะย่อมแพ้ไฟไม่ใช่ค่ะน้ำน้อยก็เติมลงไปได้นะคะตามความเหมาะสมความชอบของตัวเองนี่แหละนะคะพี่ปูก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะสุกเรียบร้อยแล้วพี่ปูก็จะเริ่มใส่พริกนะคะ แล้วก็กะเพรานะคะใส่ลงไปเลย พร้อมปิดคลิปเลยนะพี่ปูเนี่ย แค่นี้นะโอ้ยิ้มกลิ่มกันนะคะทานยังมีความสุขนะคะสวที่บ้านพี่ปู เป็นเมนูที่โปรดนะนะคะแต่ว่าลูกพี่ปูก็ <laughs> ไม่ค่อยชอบอาหารประเภทนี้นะคะ เราก็ต้องทำให้ทุกคนในครอบครัวนะคะใครชอบไงเราก็ทำแบบนั้นแค่นั้นเองเหมือนที่บอกในทุกคลิปนะคะ นี่นะคะน่ากินใช่ไหมล่ะพี่ปูก็คงจะต้องบอกว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ